ผมจะมาสอนใช้งานตัวปลดล็อกสกินทุกตัวในเกม Valo นะครับ นี่นะครับ สกินยังไม่ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลดล็อกกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ run admin file นะครับ จากนั้นครับใส่คีย์ที่เราได้มานะครับ แล้วก็กด enter ครับ แล้วก็รอโปรแกรมมันรันสักแป๊บนะครับ ขึ้นอย่างนี้แปลว่ารันเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้กดโอเคครับ แล้วเข้าเกมไปดูเลยครับ นี่ครับ กินขึ้นหมดเลยนะครับ สามารถใช้ได้เลยครับ นี่ครับ เนี่ยมีทุกอันเลยครับ ให้เราเลือกสกินเสร็จก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกดเข้าเกมนะครับ ถ้าเรากดเข้าเกมนะครับ เกมมันจะเด้งนะครับ ให้เราเลือกสกินก่อนครับ แล้วก็ค่อยออกเกมเข้าใหม่นะครับ แล้วค่อยรันไฟล์อีกทีครับ โอเคครับ ให้เราเลือกสกินก่อนเลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้เรากดรันโปรแกรมตามปกตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับผม
เราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าไม่รู้จะพูดยังไงแต่เราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าไม่รู้มันเป็นอะไรแต่เราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเรามาใน mistake มา room that's my ห่วงจุ้ย yeah มันกำลังดีเธอได้เข้ามาในตอนนี้ทำให้ผมยิ้มทุกอย่างกำลังดีถึงว่าผมสิบแปดแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ตังกำลังมีถ้ายังมีปัญหาให้มึงมาตัวตัวดีพวกกูเคยเล่นรักบี้มันอยู่บน top no stand on me บอล so hard มันก็เป็นยามิงแตกมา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 แตกแบงแตกมามันยาวจริงมันจะชอบเงินและผมชอบเธอแค่ you keep